เสาตกน้ำมัน ในจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย มีบ้านไม้ทรงไทยโบราณที่ถูกดูแลโดยครอบครัวของพิมพ์และน้องชายชื่อบอยบ้านหลังนี้เป็นมรดกตกทอดจากปู่ย่าตายาย และมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดและน่ากลัวที่เกิดขึ้นภายในบ้าน พิมพ์เป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบห้า ปีที่เพิ่งย้ายกลับมาจากกรุงเทพ หลังจากเลิกงานในเมืองหลวง เธอต้องการกลับมาดูแลน้องชายที่ยังเรียนอยู่และรักษาบ้านเก่าแก่ของครอบครัว พิมพ์และบอยเริ่มซ่อมแซมบ้านเพื่อให้สามารถอยู่ได้สะดวกสบายขึ้น แต่พวกเขาพบว่าเสาหนึ่งในบ้านนั้นมีน้ำมันสีดำไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง พี่พิมพ์ทำไมเสาต้นนี้ถึงมีน้ำมันไหลออกมาตลอดเวลา บอยถามด้วยความสงสัย ไม่รู้เหมือนกันบอย พิมพ์ตอบพลางคิดในใจว่าเป็นเรื่องแปลกมาก เราอาจต้องถามคนแก่ในหมู่บ้านดู วันรุ่งขึ้นพิมพ์และบอยไปหาคุณยายสมบุญ ผู้รู้เรื่องราวของบ้านไม้ทรงไทยในหมู่บ้านยายสมบุญคะทำไมเสาต้นหนึ่งในบ้านถึงมีน้ำมันไหลออกมา พิมพ์ถามอย่างสุภาพ คุณยายสมบุญนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบ เสาตกน้ำมันในบ้านหลังนั้นมีตำนานเล่าขานกันว่า เป็นเสาที่ใช้ทำพิธีสืบชะตาเมื่อหลายสิบปีมาแล้ววิญญาณของหญิงสาวคนหนึ่งถูกสังเวยเพื่อปกป้องบ้านและครอบครัวเมื่อเธอเสียชีวิตวิญญาณของเธอก็อยู่กับเสาต้นนั้น และน้ำมันที่ไหลออกมาก็คือน้ำตาและเลือดของเธอ พิมพ์และบอยฟังแล้วรู้สึกหนาวสถานไปทั่วร่าง แต่พวกเขาตัดสินใจกลับบ้าน และพยายามไม่คิดมากเรื่องนั้น ในคืนหนึ่งพิมพ์ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ มาจากห้องโถงเธอเดินออกไปดูและพบเงาร่างของหญิงสาวในชุดไทยโบราณนั่งอยู่ข้างเสาตกน้ำมัน ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและน้ำตาผสมกับเลือดไหลลงมาจากแก้ม ใครนะ พิมพ์ถามด้วยความกลัว ฉันคือจันวิญญาณที่ถูกสังเวยให้กับเสาต้นนี้ หญิงสาวตอบเสียงแผ่วเบา ฉันถูกกักขังอยู่ที่นี่มานานฉันไม่สามารถไปไหนได้ พิมพ์รู้สึกสงสารและต้องการช่วยเหลือจัน เธอปรึกษายายสมบุญอีกครั้ง ยายสมบุญคะเราจะช่วยวิญญาณของจันได้ยังไงคะ พิมพ์ถามด้วยความกังวล คุณยายสมบุญให้คำแนะนำ พิมพ์ต้องทำพิธีปล่อยวิญญาณให้จัน ลองไปหาพระในวัดเพื่อขอความช่วยเหลือในการทำพิธี พิมพ์และบอยไปหาพระที่วัดในหมู่บ้าน และได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับการทำพิธีปล่อยวิญญาณ พระได้ให้เครื่องมือในการทำพิธี และแนะนำให้พิมพ์และบอยทำพิธีในคืนพระจันทร์เต็มดวง คืนพระจันทร์เต็มดวงพิมพ์และบอยจัดเตรียมสถานที่ทำพิธีที่หน้าบ้านไม้ พวกเขาจุดธูปเทียนและทำตามขั้นตอนที่ได้รับการแนะนำ เมื่อพวกเขาเริ่มสวดมนต์เงาร่างของจันทร์ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณที่ช่วยฉันจันกล่าวด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความรู้สึก ฉันสามารถปลดปล่อยจากพันธนาการและไปสู่สุคติได้แล้ว พิมพ์และบอยยืนอยู่ข้างๆดูเงาร่างของจันค่อยๆ จางหายไปในแสงจันทร์พวกเขารู้สึกโล่งใจ และขอบคุณที่สามารถช่วยเหลือวิญญาณที่ถูกกักขังได้ จากวันนั้นเป็นต้นมา เสาตกน้ำมันในบ้านไม้ทรงไทยก็หยุดไหล พิมพ์และบอยสามารถอยู่ในบ้านอย่างสงบสุข โดยไม่มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นอีก